เสียงมันดังไปเปล่า
ครับ มาแล้วเนาะสัญญาณมาแล้วนะต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีผิดพลาดทางสัญญาณนิดนึงนะครับ เป็นเครื่องที่ไม่ได้เชื่อม ไวไฟ ไว้นะครับผิดพลาดนิดนึงตอนนี้เราลงมาด้านล่างนะครับมาด้านล่างก็เรามีรถทดลองขับให้ลูกค้านะครับมีรถทดลองขับให้ลูกค้า ตัวนี้เป็นสี่ประตูนะฮะเป็นสี่ประตูเครื่องยนต์ สองพันสี่ นะครับ เป็นตัวมิด เป็นตัวมิดนะใช่เลยครับตัวนี้ตัวนี้จะเห็นได้ชัดนะครับว่าไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ Daytime Running Light พร้อมนะครับผม แล้วก็กระจังหน้าเป็นโครเมียมด้วยสวยงามนะครับมีไฟตัดหมอกนะครับพกมาเลยตัวนี้นะครับ หน้าตาดุดันนะครับหน้าตาดุดันสวยนะครับ อันนี้เราเตรียมไว้ให้คุณลูกค้าได้ทดลองขับเลย ต้องบอกว่าตัวนี้นะครับ ช่วงล่างใหม่นะครับช่วงล่างใหม่ นะครับช่วงล่างใหม่ค่อนข้างจะนิ่มนวลเลยนะครับผมขับมาแล้วตัวนี้ค่อนข้างจะนิ่มนวลนะครับแต่ไม่ย้วยนะฮะ ทางโตโยต้าเรารับประกันว่าช่วงล่างดีแล้วก็บรรทุกได้นะครับนั่งได้นะครับไม่กระด้างและไม่ย้วยนะครับต้องมาลองนะครับต้องมาลองบอกได้เลยว่าต้องมาลองนะครับ ถึงจะรู้ถึง สมรรถนะนะครับพวงมาลัยใหม่ช่วงล่างใหม่นะครับในรุ่นเครื่องยนต์ สองจุดแปด เราก็มีปรับปรุงแรงม้าใหม่ด้วยนะครับ สองร้อยสี่ แรงม้าโดยที่ลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะครับแรงแล้วก็ประหยัดมลพิษต่ำด้วยนะครับ นะครับชมด้านในสักนิดนึงนะครับตัวนี้ นะครับตัวนี้เป็นเบาะหนังเลยนะฮะ ครับเดี๋ยวชมด้านในสักนิดนึงนะครับเป็นเบาะหนัง นะครับอันนี้เป็นเบาะหนังนะครับหน้าจอสัมผัสนะครับเบาะหนังปรับไฟฟ้าด้วยนะครับเกียร์ออโต้นะครับ พวงมาลัยสามารถปรับได้สี่ทิศทางนะครับขึ้นบนลงล่างเข้าออกได้ตามสรีระของคนขับเลยนะครับตัวนี้นะครับหน้าจอเป็น ที เอฟ ที สวยงามนะครับ การสตาร์ทรถแบบ push start นะครับแอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับ เรียกว่าถ้าลูกค้าได้มาทดลองขับนะครับผมรับประกันว่าติดใจเลยนะครับติดใจเลยตัวนี้ นะครับจะเห็นความแตกต่างชัดเจนนะครับ กล้ารับประกันเลยตัวนี้นะครับนิ่มนวลนะครับนิ่มนวล ควบคุมง่ายพวงมาลัยใหม่อย่างที่บอกไปแล้วเนาะ ตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตเช็คผู้เข้าชมนิดนึงนะครับผู้เข้าชมนิดนึง ทั้งหมด นะครับ เดี๋ยวรอขึ้นไปด้านบนเดี๋ยวเราเล่นเกมเลยนะครับเราแจกเลยแจกหมวกเลยนะครับ นะครับงั้นเดี๋ยวตอนนี้เราขึ้นไปด้านบนเลยครับเราขึ้นไปด้านบนเลยไปเล่นเกมแจกของด้านบนกันเลยนะครับ เชิญชวนนะครับ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ นะครับมาร่วมทดลองขับแล้วก็สัมผัสตัวเป็นๆได้ที่โตโยต้าปราจีนบุรีสาขาศรีมหาโพธิ์นะครับ ตอนนี้เราก็มีโปรโมชั่นนะครับ ให้ลูกค้า ได้เป็นเจ้าของได้ง่ายๆนะครับแล้วก็มีโปรแกรมสนับสนุนการขาย หลายโปรแกรมนะครับไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยถูกนะครับ หรือว่าใช้เงินน้อยนะครับ กลับมาแล้วกลับมาแล้ว ตามมาเลยครับตามมาเลยครับคุณผู้ชมตามมาเลยครับมามาเลยมา เดี๋ยวรอทีมงานสักครู่นะครับถ้า พร้อมแล้วเดี๋ยวเราแจกเลยนะครับเราแจกของรางวัลเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คจำนวนผู้เข้าชมนิดนึงนะครับ อย่าลืมแจ้งผลการรับฟังให้ผมนิดนึงนะครับเสียงชัดไหมภาพชัดไหมนะครับ แจ้งนิดนึงนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยเพื่อที่จะได้เล่นเกมนะครับกับเรานะครับ ต้องกดไลค์กดแชร์ก่อนนะกติกาเรากดไลค์กดแชร์ก่อนนะครับ กดไลค์กดแชร์ก่อนแล้วก็ ร่วมเล่นเกมกับเรานะกติกาง่ายๆครับง่ายๆเดี๋ยวผมแจ้งกติกา ง่ายๆเลยนะครับ ได้ง่ายๆเลยนะครับเพียงแต่ว่ากดเข้ามาชมแล้วกดไลค์กดแชร์ ส่งให้ฟรี <laughs> ไม่ลงค่าส่งนะครับ ก็เดี๋ยว inbox เข้ามานะครับวิธีการส่งก็ไม่ใช่ปัญหานะครับเดี๋ยวต้องไงเราจัดส่งให้ลูกค้าถึงมือแน่นอนนะครับ
พี่พงษ์ หายใจแรง
ครับเมื่อยไหมครับช่างภาพ เนาะ เดี๋ยวรอ ยี่สิบ user แล้วเราเล่นเกมเลยนะครับเข้ามาอีกนิดนึงนะครับ ใครมีคำถามสอบถามได้นะครับเดี๋ยวเรามีแอดมินตอบมานะครับ ตอบให้ท่านเลยตอนนี้เพราะว่าแอดมินเบื้องหลังเราก็มีทีมงานอยู่นะครับ เราสามารถตอบได้เลย
คุณแบงค์ออโต้บอกหมวกสวย
แน่นอนครับหมวกตัวนี้เราแจกนะครับเราแจกนะคุณแบงค์กดไลค์กดแชร์เลยนะกดไลค์กดแชร์เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราแจกเลยให้คุณแบงค์เอาไปให้ถึงที่เลยคุณแบงค์อยู่ที่ไหนไม่รู้พิมพ์เข้ามาได้เลยนะครับว่าอยู่ที่ไหน นะครับเดี๋ยวเราเล่นเกมรอเล่นเกมนะครับ
คุณคุณสมิธถามว่าราคาเท่าไหร่พี่ถามเขาอีกทีนึงว่าเอาตัวไหน
ครับคุณสมิธนะครับสนใจตัวไหนครับเป็นตัวสูงตัวเตี้ยสี่ประตูแคปสอบถามได้เลยนะครับเราแจ้งราคาทางหน้าเพจได้เลยนะครับ
และ inbox ได้เลย
อ่าเรามีทีมงานแจ้งหน้าเพจได้เลยนะครับรอตอบคำถามคุณสมิธอยู่นะครับถามมาได้เลยหมวกที่ผมใส่นี้แจกนะฮะ เนี่ยครับแจกหมดเลยครับห้าใบนะครับ
คุณขวัญ
พร้อมกับ gift voucher อีกห้าใบด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวรอสักครู่ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับพี่ขวัญเตือนขอบคุณนะครับ เอ็ม ซี หล่อแจ้งมาได้นะครับ
แมสแมสออกได้ไหม แมสออก เอาแมสออก
คุณนงรักบอกหมวกสวยมากค่ะ
หมวกสวยมากแจกครับคุณนงรักหมวกสวยมากแจกครับอันนี้แจกเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอ สักกี่ user ดีตอนนี้กี่ user แล้วครับ
คุณแบงค์ตอนนี้สิบสาม
สิบสามเดี๋ยวรอยี่สิบนะครับคุณแบงค์อดใจรออีกสักนิดนึงนะครับอีกแป๊บเดียวนะครับ
คุณแบงค์แชร์แล้ว
ขอบคุณมากครับคุณแบงค์กดแชร์ให้เราด้วยขอบคุณมากก็เดี๋ยวรอตอบคำถามแล้วก็ เรา เราเราแจกเราแจกเลยนะครับตอบคำถามง่ายๆเลยนะครับไม่ยากนะครับคุณแบงค์เดี๋ยวรอสักครู่นะ แล้วก็จะมี gift voucher ด้วยห้ารางวัลด้วยนะครับตัวนี้บอกได้เลยว่า มันค่อนข้างจะทันสมัยนะครับแล้วก็ภาพลักษณ์เดิมๆเนี่ยสลัดทิ้งไปได้เลยนะครับ ค่อนข้างจะ แต่งง่ายนะครับอย่างตัวอย่างเนี่ยเราแค่ลงแม็กเฉยๆนะฮะลงแม็กเฉยๆนี่ก็สวยแล้วนะครับสวยแล้ว
พี่บอกคุณนงรักแชร์แล้ว
คุณนงรักแชร์ให้ผมหน่อยนะคุณนงรักยังไม่ได้แชร์นะครับเดี๋ยวเวลาตอบคำถามแล้วเดี๋ยวจะไม่ได้ของรางวัลนะเพราะกติกาเราคือรบกวนลูกค้าแชร์นิดนึงนะครับแล้วก็เวลาตอบคำถามเดี๋ยวจะได้ได้รางวัลด้วยถ้าเกิดไม่แชร์เดี๋ยวจะผิดกติกาเรานะครับเพราะว่ามีลูกค้าท่านอื่นก็แชร์รอแล้วนะครับ คุณแบงค์เนาะคุณแบงค์แชร์เราคุณคุณแบงค์รอสักครู่นะครับคุณแบงค์เดี๋ยวรอรับหมวกนะสักครู่นะผมถามคำถามง่ายๆเลยนะฮะง่ายๆเลย รอรับหมวกนะครับ นะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับรอสักครู่ ถ้าให้เริ่มคำถาม ทางหลังบ้านแจ้งมาเลยนะครับแอดมินแจ้งมาเลยนะเดี๋ยวจะเริ่มถามคำถามแล้วก็จะได้ list รายชื่อลูกค้าแล้วแจกเลยนะครับแจกจริงเลยตัวนี้แจกจริงเลยแค่เข้ามาชมนะครับแค่เข้ามาชมกดไลค์กดแชร์ให้เราเราแจกเลยครับแจกฟรีๆเลยนะครับ สวยไม่สวยนะครับสวยไม่สวยราคานะครับ หรือ จองคิวทดลองขับก็แจ้งเข้ามาได้เลยนะเดี๋ยวเรายังไงเราเรา inbox ไปหาท่านนะครับแล้วก็แจ้งเข้ามาได้เลยนะเดี๋ยวเราจัดการให้นะครับ เราเปิดให้ทดลองขับวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับในวันอาทิตย์นะฮะมีที่ปรึกษาการขายนะครับมีน้องๆพนักงานมารอต้อนรับอยู่พรุ่งนี้นะครับเราเปิดสองโมงเช้านะครับพรุ่งนี้สองโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะตามเวลาปกติเลยนะครับว่างๆนะครับไม่ได้ทำงาน นะครับตื่นมาเก้าโมงสิบโมงมาทดลองขับได้เลยนะ นะครับเดี๋ยวขอเชิญน้องโปยมาพร้อมกับคำถามเลยมา เดี๋ยวถามเลยถามคำถามแรกก่อนเลยแจกหมวกใบแรกก่อนเลยมาที่ คุณแม็กถืออยู่เนี่ยเดี๋ยวแจกเลยหนึ่งใบใครจะเป็นเจ้าของมา มาพร้อมกับคำถามเลยถ้าน้องโปยมาเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องโปยถามเลยนะครับ มาเข้ามาเลย
คำถามอะไรคำถามอะไร ที่จริง มันไม่มีคำถาม
ชัดไม่ชัดนะครับภาพเสียงแจ้งมาด้วยนะครับเพราะว่าต้องยอมรับว่าตอนนี้คือมือใหม่ของการไลฟ์นะครับมือใหม่ของการไลฟ์จริงๆนะครับ
ตอนนี้
โดยส่วนใหญ่จะไลฟ์เรื่องส่วนตัวนะฮะ <laughs> วันนี้มาไลฟ์เรื่องงานก็จะเกรงนิดนึงนะครับมาน้องโปยเชิญเลยครับมาถามคำถามแรกเลย
ตอนนี้ไม่เป็นไร
ถามคำถามแรกเลยนะครับมา
ให้ ได้ไหมพี่
อ่ามาน้องโปยมา แจกหมวกเลยน้องโปยมาอันนี้
ถามอะไรดี
ใครจะได้รับหมวกจากน้องโปยนะพี่แม็กถืออยู่นะครับน้องโปยกติกาของน้องโปยคืออะไรครับอ่ะว่ามา
อ่าวันนี้หนูใจดีค่ะ หนูไม่ถาม
อ่า
อ่าใครกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วพิมพ์คำว่า Revo Z Edition ตัว สองพันยี่สิบ ขึ้นมาเป็นคนที่ ห้า ค่ะ หนูจะแจกหมวกเลย
คนที่ห้า
ใช่ค่ะ
พิมพ์คำว่า Revo
Z Edition สอง
Z Edition
สองพันยี่สิบ
สองศูนย์สองศูนย์แจกเลยโอ้โห
ใช่ คนที่ห้า ค่ะ เป็นลำดับที่ห้า
สุดยอดครับสุดยอด
ลำดับที่ห้า
ลำดับที่ห้าด้วยนะ
ครับ
ลำดับ
ใช่
เดี๋ยวให้แอดมินตรวจสอบครับ
ที่ห้า อ่ามา
อ่า ถ้าใครได้เป็นคนลำดับที่ ห้า แล้ว แคปหลักฐานการแชร์นะคะ ส่งให้แอดมินได้เลย
ไหน
ลำดับที่ห้านะ
ไม่ค่อยได้ยิน
ได้ได้ยินเสียงน้องโปยหรือเปล่าล่ะ
ได้ยินเสียงไหมคะเสียงออกไหม
ได้ยินไหมอ่าโอเค
ให้ให้คุณแบงค์คุณนงรักพิมพ์มาได้เลยค่ะ
อ่าโอเคน้องโปยเดี๋ยวเตรียมคำถามต่อไปนะโอเคขอบคุณน้องโปยมากเดี๋ยวเตรียมคำถามต่อไปนะ อ่าโอเคเดี๋ยวคำถามต่อไปก็เตรียมคำถามน้องน้องโปยเดี๋ยวถามอะไรเตรียมไว้เลยนะใบที่สองส่วนใบแรกเนาะน้องโปยบอกว่า แค่กดไลค์กดแชร์นะแล้วพิมพ์คำว่า
มีครับคนแรกมีเข้ามายังครับ
ค่ะ
Hilux Revo สองพันยี่สิบ
ถามว่าคุณแบงค์ยังอยู่ไหมคุณนงรักยังอยู่ไหมเดี๋ยวแจกให้เลย
คุณแบงค์ยังอยู่ไหมครับคุณแบงค์คุณแบงค์ทักเข้ามานิดนึงครับยังอยู่ไหมคุณน้องรักยังอยู่ไหมครับทักเข้ามานิดนึง นะครับ ถ้าคุณแบงค์ยังอยู่กดกดทักมานิดนึงนะครับเดี๋ยว
อ่า
เดี๋ยวน้องโปยใจดีให้เลยนะคุณคุณแบงค์ยังอยู่ไหมครับทักเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็คุณนงรักด้วยนะครับ อันนี้ให้เลยเหรอ โอ้ดีงาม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 เลยนะครับ
ให้เลยให้เลยไหมครับ
อยู่คะคุณแบงค์อยู่
อ่าคุณแบงค์อยู่คุณแบงค์รับไปเลยนะครับคุณแบงค์คุณแบงค์แคปหน้าจอนะ
ครับหนึ่งใบ
ทักมาแล้วแคปหน้าจอเดี๋ยว ให้เลยนะครับให้เลยไหนคุณแบงค์เดี๋ยวน้องโปย ส่งมอบให้อันนี้ของคุณแบงค์นะครับโอ้โหเยี่ยมมากคุณนงรักอ่าคุณนงรักทักมาเลยให้เลยเนาะโอเคมาตอนนี้ใจดีให้เลยให้หมวก Z Edition ไปเลยนะครับ ไม่ต้องพงต้องพิมพ์กันละนะ โอเคมาให้เลยคุณนงรักทักมายังครับ คุณนงรักทักมายัง
คะ
คุณนงรักทักมาเลยนะครับยังอยู่ไหมคุณนงรักทักมาเลยนะเดี๋ยวแจกเลย คุณนงรักคุณนงรักครับมาทักมาทักมาเดี๋ยวแจกเลย
คุณนงรักก็อยู่ค่ะคุณนงรักก็
อ่า
อ่าคุณนงรักทักมาแล้วคุณนงรักได้หมวกนะครับคุณนงรักได้หมวกนะ นะครับคุณนงรักได้หมวกนะโอเคสองใบแล้วเหลืออีกสามใบนะฮะ
มีคุณมีนาคุณมีนาค่ะพิมพ์ Revo Z มาค่ะ
อ่าคุณมีนาคุณมีนาก็พิมพ์มาแล้วอันนี้ให้เลยใช่ไหมโอ้โหโอ้โหสุดยอดคุณ สามใบแล้วคุณ
ใจดีจังเลย
คุณมีนาใช่ไหมคุณมีนาเนาะโอเคโอ้สุดยอดเลยอันนี้คุณมีนาคุณมีนาอยู่ที่ไหนแจ้งผมมานิดนึงนะแจ้งแจ้งมาในไลฟ์เลยผมผมอยากรู้ว่าอยู่ที่ไหนอ่าโอเคแจ้งมาในไลฟ์เลย แจ้งมาในไลฟ์เหลืออีกสองใบนะครับอีกสองใบนี่คือ แค่พิมพ์มาก็ให้เลยดีกว่าเนาะง่ายๆนะ ง่ายๆแล้วก็เดี๋ยวสัก สักครู่เราก็จบไลฟ์แล้วก็เดี๋ยวตัวจริงก็เชิญลูกค้ามาสัมผัสแล้วก็มาทดลองขับได้เลยนะเหลืออีกสองใบ
มีลูกค้า
สองใบกับสองข้อความนะสองใบกับสองข้อความนะครับสองใบกับสองข้อความพิมพ์เข้ามาเลยว่า Revo Z Edition สองพันยี่สิบ นะ พิมพ์เข้ามาเลยนะครับพิมพ์เข้ามาเลย ไม่ต้องลำดับที่ห้าแล้วนะครับพิมพ์เข้ามาได้เลยนะครับตอนนี้แจกไปสามใบแล้วคุณแบงค์นะครับคุณนงรักแล้วก็คุณมีนาเนาะ
ใช่
อ่าสามสามเลขสองใบครับเลขสองใบ อ่าเหลืออีกสองใบนะครับเหลืออีกสองใบแล้วก็เดี๋ยวรางวัลพิเศษคือเรามี gift นะเรามี gift voucher ด้วย
บอกอีกทีบอกนิดนึงลูกค้าว่าพิมพ์คำว่าอะไรคะ
พิมพ์คำว่า Revo Z Edition นะครับ Revo Z Edition Z Edition ก็ตามตัวนี้หรือภาษาไทยก็ได้นะครับสองพันยี่สิบพิมพ์เข้ามาเลย คุณ
คุณออนอุมาค่ะ
คุณอนุมานะครับคุณอนุมานะครับคุณอนุมาพิมพ์เข้ามาแล้วนะครับ
ค่ะ อ่าคุณเกษดาค่ะคุณเกษดาพิมพ์มาแล้วค่ะ
คุณเกษณานะครับคุณเกษดา คุณเกษดา กดไลค์กดแชร์ให้ผมนิดนึงนะคุณเกษดาเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ผมนิดนึงนะครับใบนี้นะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะคุณเกษดานะครับ
ลูกค้าที่ได้หมวกนะคะรบกวนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
อ่ากดไลค์กดแชร์ให้นิดนึงนะครับคุณ คุณเกษดาเนาะอ่าสี่ใบแล้ว อีกหนึ่งใบ
ท่านสุดท้ายคุณศิรินยาค่ะ
คุณสิรินยาคุณสิรินยาคุณสิรินยา สิรินยาโลแซดสองพันยี่สิบถูกต้องอ่าโอเคคุณสิรินยาหมดแล้วห้าใบ นะครับคุณสิรินยาอยู่ที่ไหนแจ้งมานิดนึงนะครับ
คุณสิริ
อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะ กดไลค์กดแชร์ให้ผมนิดนึงนะครับคุณสุดินยานะครับกดไลค์กดแชร์ให้นิดนึงนะ ต่อไปเป็นรางวัล gift voucher อ่า gift voucher นะครับ เป็นใบละหนึ่งร้อยป่ะอ่าเป็นใบละหนึ่งร้อยบาทอันนี้ใช้ใช้ที่อ่า
รางวัลค่ะกี่รางวัลเอ่ย
มินิศูนย์การค้ากี่รางวัลนะหนู
ทั้งหมดห้ารางวัล ทั้งหมดห้ารางวัลค่ะ
โอเคห้ารางวัลนะครับห้าใบ กติกาอ่าเปลี่ยนกติกานิดนึงนะเปลี่ยนกติกานิดนึงตอนนี้ตอนนี้หมวกไปหมดแล้วตอนนี้เดี๋ยวเปลี่ยนกติกา gift voucher ห้ารางวัลนะครับง่าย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 ๆนะครับง่ายๆเลย กติกาของเรานะครับหนึ่งรบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมนิดหนึ่งนะครับแล้ว แล้วพิมพ์ คำว่าอันนี้เป็นรางวัล gift voucher นะ
มูลค่าเท่าไหร่คะ
มูลค่าหนึ่งร้อยบาทครับห้ารางวัล นะครับ
พิมพ์คำว่าอะไรดี
กำลังนึกอยู่ครับ
พี่บอกให้คุณสิริญญากดแชร์ให้
คุณศิริญญายังไม่ได้กดแชร์นะกดให้ผมนิดนึงเดี๋ยวจะพลาดของรางวัล
ลูกค้าท่านใดที่ได้รับนะคะรบกวนกดไลค์กด
กดไลค์กดแชร์ให้ผมนิดนึง
คุณคุณทวินันคุณทวินันพิมพ์คำว่า
แชร์
Revo Z มาตอนแรก
ไม่ทันครับคุณทวินันท์ไม่ทันแล้วห้ารางวัลไปแล้วนะ พิมพ์ใหม่พิมพ์ใหม่พิมพ์เดี๋ยวได้ gift voucher นะพิมพ์ใหม่นะครับ gift voucher แต่ gift voucher นะครับต้องพิมพ์คำว่า พิมพ์คำว่าอะไร อ่า
โตโยต้า
ง่าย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 ๆพิมพ์คำว่าโตโยต้าศรีมหาโพธิ์เข้ามาง่ายๆครับห้ารางวัลรีบพิมพ์เลยมารีบพิมพ์เลยครับหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วจบเลย gift voucher มูลค่า หนึ่งร้อยบาทห้ารางวัลพิมพ์มาเลยครับโตโยต้าศรีมหาโพธิ์คนที่หนึ่งคือเอาละครับรีบหน่อยรีบหน่อยรีบหน่อยครับรีบหน่อยรีบหน่อย
คุณสิริญญาแชร์แล้วค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณสุนิญญาครับขอบคุณที่แชร์นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ มาห้ารางวัลง่ายๆเลยนะครับตอนนี้ตอนนี้คือคนดูขอบคุณห้าสิบ user ด้วยนะครับ
คุณทวินันให้แชร์หนึ่งครั้งแล้วก็พิมพ์คำว่าโตโยต้าสมา
ครับคุณทวินันแชร์อีกครั้งหนึ่งแล้วก็พิมพ์ถ้าแชร์แล้วก็ไม่เป็นไรครับพิมพ์เข้ามาเลยครับโตโยต้าศรีมหาโพธิ์พิมพ์มาเลยครับคนที่หนึ่ง แอดมินแจ้งเลยครับคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามคนที่สี่คนที่ห้าแล้วก็ปิดเลยนะครับ
ออมนะคะคุณออม
คุณออมคนที่หนึ่งค่ะ
คุณออมคนที่หนึ่งนะคุณออมคนที่หนึ่งแอดมินแอดมินดูด้วยนะครับว่ากดไลค์กดแชร์หรือเปล่านะคนที่หนึ่งคุณออมนะครับกดไลค์กดแชร์ด่วนเลยนะจะได้ คนที่หนึ่งเนาะโอเค
คุณอินทุออนเหรอคุณอินทุออนกดแชร์
คุณอินคุณอิน
คุณอินทุออนป่ะ
อินทุออนปะฮะ
อินทูออนหรือเปล่า
โตต้าสีหมาโพเนาะอ่ากดแชร์แล้วโอเค โตโยต้าศรีมหาโพธิ์คุณ คุณที่หนึ่งคือคุณ
คนที่หนึ่งคือ ออมค่ะ
อ่า คนที่หนึ่งคือคุณออม คนที่สอง
คุณอ้อมนะครับ คุณอ้อม โอเค น้องอ้อมนะครับ น้องอ้อม น้องอ้อมกดไลค์กดแชร์ให้พี่นะ ได้ gift voucher นะครับ คนที่หนึ่งคือน้องอ้อม แอดมินจดไว้นะครับ คนที่สองคือใครคะ คนที่สองใครได้ gift voucher บ้าง
เดี๋ยวรอแอดมินตรวจสอบแป๊บนึงนะคะ
นั่นเดี๋ยวขอตรวจสอบแป๊บหนึ่งนะครับ คนที่สอง
คุณทวีนันท์ค่ะ คุณทวีนันท์
คุณทวินันนะครับ คนที่สองนะครับ
คุณอดิศรค่ะ
อดิศรนะครับ คุณอดิศรกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับอันคุณอดิศรนะ
แล้วก็มี
หนึ่งคุณอ้อมนะครับสองทวินันสามอดิศรนะครับ
แล้วก็มีคุณรัชพงศ์ค่ะ
คุณ
รัชพงศ์
รัช โอเคคุณรัชพงศ์คนที่สี่และคนสุดท้ายคือ
ก็คุณสิริญญานะคะ คุณสิริญญา
คุณสิรินยาเนาะ
เกมกับเราทั้งสองเกมเลยให้เลย
คุณสิรินยานะโอเค คุณสิรินยาก็ถือว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้เลยขอบคุณมากๆ กดไลค์กดแชร์
ลำดับให้ใหม่ค่ะหนึ่งถึงห้ามีใครบ้างเอ่ย
นะครับ คนที่หนึ่งมีใครบ้างครับแอดมินคนที่หนึ่งคือคุณ
อ้อม
คุณอ้อมนะครับอ่าคนที่สองทวินาน คนที่สามคุณอดิศรเนาะคนที่สี่คือ
รัชรัชพงศ์
รัชพงศ์คนที่ห้าก็คุณสิ
ยา
สิรินยานะครับโอเค คนที่เหลือไม่ต้องเสียใจนะครับ เดี๋ยวเรามีไลฟ์ครั้งที่สองแล้วก็เข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็เล่นเกมกับเราเรามีของรางวัลแจกง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวก่อนที่จะจบไลฟ์นะฮะขอบคุณ สี่สิบ ห้าสิบ user ด้วยตอนนี้ก็ เกิน ห้าสิบ user ไปแล้วนะครับ ฝากนะครับ Revo Minor Change สองพันยี่สิบ ไว้ด้วยนะครับ ตัวนี้ปรับปรุงใหม่นะครับ หน้าใหม่นะครับ เครื่องยนต์ก็ปรับปรุงในรุ่นเครื่องยนต์ สองจุดแปด นะครับ ช่วงล่างใหม่ด้วยนะครับ ช่วงล่างใหม่ด้วย ระบบความปลอดภัยมีให้เต็มรูปแบบนะครับ หน้าตาหล่อเหลาเอาการไฟหน้ากระจังกันชน อันนี้ค่อนข้างครบนะครับ มาเต็มนะครับ ฝากไว้ด้วยนะฮะ โตโยต้าศรีมหาโพธิ์เราเปิดทำการทุกวันนะครับ จันทร์ถึงอาทิตย์นะครับ สองโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น พรุ่งนี้ใครว่างเรียนเชิญนะครับ ใครว่างเรียนเชิญมาทดลองขับรถได้ที่โตโยต้าศรีมหาโพธิ์นะครับ สองโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น พรุ่งนี้ยังมีอีกวันหนึ่งนะ พรุ่งนี้ยังมีอีกวันหนึ่ง วันนี้ไม่ทันไม่เป็นไร พรุ่งนี้มีอีกวันหนึ่งนะครับผม นะครับ ก็เดี๋ยว วันนี้ขออนุญาตจบไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะครับ แจกของรางวัลไปพอสมควรแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในไลฟ์ครั้งต่อไป ขอบคุณ user ที่ติดตาม ขอบคุณโตโยต้าศรีมหาโพธิ์ขอบคุณแอดมิน ขอบคุณเบื้องหลังด้วยนะครับ ขอบคุณทีมงานกล้องทีมงานเสียงนะครับ ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณรปภอ่ะไม่เกี่ยว โอเค ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็เจอกันไลฟ์ต่อไป ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ